สูตรปลอดภัยไร้สารค่ะ เพียงแค่เอาสองส่วนผสมนี้ผสมเข้ากันแล้วก็เอาไปถูพื้นค่ะ พื้นก็จะสะอาดเงา มากๆเลยนะคะ นอกจากนำไปถูพื้นได้แล้ว เราก็นำไปถู ของต่างๆในบ้านอีกแล้วค่ะ แล้วก็ยังเอาไปถูคราบในห้องน้ำคราบฝังแน่นอยู่บนกระจกค่ะ ให้ออกไปได้ง่ายๆ แล้วก็นำมาเช็ด คราบน้ำมันต่างๆที่เกาะอยู่บนเตา บนผนังในห้องครัวด้วยนะคะ ขั้นตอนการทำมันง่ายมากนะคะตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ SAMSAMTHailand ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนนะ เราเตรียมน้ำอุ่นมา1ถ้วยค่ะต่อไปก็ใช้ถูบ้าน ล้างห้องน้ำเช็ดห้องครัวค่ะ ใช้เกลือเข้าไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงซักฟอก1ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใช้ สูตรเป็นน้ำหรือก็เป็นผงก็ได้ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ น้ำอุ่นนี้จะช่วยเกลือละลายได้ง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็เอาแบ่งเป็น2ส่วน ครึ่งหนึ่งก็เอาไปถูพื้น ครึ่งหนึ่งก็เอาไปเช็ดกระจกในห้องน้ำ ค่ะ เตรียมน้ำมา1กะละมัง แล้วก็เอาส่วนผสมนี้เทลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะ ตอนนี้นะคะเราคนไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ นำผ้าจุ่มน้ำไปถูพื้นนะคะ แล้วก็เราถูพื้นข้างบนข้างล่างที่โต๊ะ แล้วก็ ที่โต๊ะกระจกก็ได้นะคะ สูตรนี้จะทำให้ บ้านของเราเงาสะอาดนะคะ แล้วก็ โต๊ะอะไรก็สะอาดเงามากเลย แล้วก็หอมด้วยนะคะ ถ้าเราทำเยอะใส่ขวดแล้วก็ใช้ได้1เดือนนะคะทำไว้เก็บแล้วก็เพื่อจะได้ใช้ ถูบ้าน ของต่างๆในบ้านค่ะ เราเอาไปถูบ้านถูโต๊ะในบ้านนะคะ หลังจากที่มันแห้งแล้วมันจะเงาแล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ ทุกคนลองดูเลยนะคะ สูตรนี้ดีมากๆค่ะ สะอาดจริงๆเลยค่ะ แล้วก็เอาไปถูบ้านก็ได้นะคะ ถูบ้านก็ทำให้บ้านหอมสะอาดเงานะคะ ลองดูเลยค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเราทำประจำทุกวันทุกวันนะคะ ทั้งปลอดสารแล้วก็หอมสะอาด ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดคราบน้ำที่เกาะฝังแน่นอยู่บนกระจกห้องน้ำนะคะ กระจกนี้เราไม่ทำความสะอาดหลายเดือนแล้ว แล้วก็เราสามารถทำความสะอาดอยู่ก๊อกน้ำในห้องน้ำได้ด้วยนะคะ ทำความสะอาดล้าง แล้วก็อ่างล้างหน้าอ่างล้างจานได้ด้วยค่ะ ก๊อกน้ำจะเงามากๆเลยค่ะ อยู่บนกระจกมีคราบน้ำเกาะฝังแน่นนะคะ เราก็เอาน้ำนี้มาถูทำความสะอาดเลยค่ะ เอาสกอตไปขัดในบนกระจกที่มีคราบน้ำเกาะอยู่นะคะ แล้วก็เอาน้ำมาลดนะคะ ดูสะอาดใสมากเลยค่ะ ดูนะคะ ตอนนี้กระจกก็ใสมากๆเลยค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือเราก็เอามาขัดก๊อกน้ำกันนะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้า เราก็เอาสกอตไปขัดให้ทั่วหมดเลยค่ะ ก่อนที่จะทำนะคะ ก๊อกน้ำจะหมองแล้วก็ไม่เงา แล้วก็รอที่หลังจากที่เราขัดเสร็จแล้ว มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทั้งก๊อกแล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะ ดูกันเลยนะคะ ขัดไปเรื่อยๆจนทั่วทั้งหมดเลยนะคะ ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ หลังจากที่เราเซตเสร็จแล้ว คราบหมองออกมาหมดแล้วค่ะ ก๊อกน้ำจะเงา อ่างล้างหน้าจะสะอาดขาว สะอาดมากๆเลยค่ะ ก๊อกน้ำแล้วก็อ่างล้างหน้าสะอาดมากๆเลยใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นไหม ลองทำตามเราเลยนะคะ จะได้มีอ่างล้างหน้าสะอาดสะอาดแบบนี้เลยค่ะ บ้านใครมีก๊อกน้ำแล้วก็อ่างล้างหน้าเหลืองมอง ไม่สะอาดเราก็ทำสูตรนี้ได้เลยนะคะอ่างล้างหน้าของเราจะสะอาดขาว สุดทำความสะอาดคราบน้ำมันแล้วก็อ่างล้างจานด้วยค่ะก็เราก็ใช้น้ำอุ่นลงไปค่ะแล้วก็เราก็ไม่ใช้ผงซักฟอกแล้วก็เราใช้ น้ำยาล้างจานแทนนะคะ ใช้เกลือ1ช้อนค่ะ แล้วต่อไปก็ส่วนผสมขาดไม่ได้ ก็น้ำยาล้างจานนะคะ1ช้อนค่ะ จากนั้นก็คนให้3ส่วนผสมนี้เข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อเราคนให้ สามส่วนผสมนี้เข้ากันดีแล้วเราก็เอา ผ้านะคะมาจุ่มแล้วก็ เซตห้องครัวค่ะแบบนี้นะคะมันจะทำให้ห้องครัวของเราคราบน้ำมันคราบสกปรกนะคะมันจะหลุดออกไปแบบง่ายๆเลยค่ะ เราก็เซตไปเรื่อยๆทั่วจนหมด ห้องครัวนะคะทั้งที่ผนังแล้วก็ ที่ไหนที่ติดน้ำมันเยอะๆเราก็เช็ดหมดเลยค่ะ เช็ดประมาณ 2-3 ครั้งเราก็เห็นว่าห้องครัวของเราสะอาดมากๆเลยนะคะ เราก็เอา น้ำนี้ไปเช็ดเตานะคะเตาแก๊สของเราไม่ทำความสะอาด หลายวันแล้วนะคะตอนนี้เราก็แค่เอาน้ำนี่มาเช็ด ทุกคนก็เห็นไหมคะสะอาดเงา มากๆเลยนะคะไม่มีคราบมันติดอยู่เลยค่ะแล้วบนผนังเราก็เอามา เช็ดเลยค่ะ คราบมันแล้วก็คราบสกปรกก็ออกมาทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ออกมาแบบง่ายมากๆเลย เงามากๆสะอาดมากๆเลยค่ะทุกคนต้องทำตามแล้วนะคะ จะได้มีห้องครัวสะอาดเงา แล้วก็ไม่มีคราบมันติดอยู่ค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือเราก็เอาไปทำความสะอาด อ่างล้างจานให้สะอาดเงาวิ้งเลยค่ะเราก็เอาไปถูทั่วเลย อ่างล้างจานใครจะมีคราบน้ำคราบสกปรกคราบมัน ติดอยู่แน่นนะคะ เราก็เอาสูตรนี้มาขัดทำความสะอาดได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับสูตรดีๆมาฝากทุกคนวันนี้ถ้าทุกคนเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือก็คนที่เพื่อนรักและห่วงใยได้ดูด้วยนะคะ บ้านใครมีคราบสกปรกคราบน้ำ ติดผังแน่นนะคะคุณก็เอาสูตรนี้ไปทำเลยแล้วก็เตาแก๊สสะอาดบ้านสะอาดห้องน้ำสะอาดค่ะ สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ของ SAMSAMTHailand นะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะตอนนี้เราจะถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนได้ดูนะคะอ่างล้างจานของเราหลังจากที่ทำความสะอาดแล้วมันจะเงาสะอาดไม่มีคราบน้ำติดอยู่เลยค่ะ